กับผมพลทหารสุริยะขวัญอ่อน เป็นทหารอยู่สังกัดกองพันทหารช่างที่เก้า กองพลทหารราบที่เก้า มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี บ้านอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี กับผมได้ทำการสมัครทหารด้วยวิธีร้องขอโดยระบบออนไลน์ ก่อนที่ผมจะสมัครเข้ามาเป็นทหารอยู่ที่บ้านก็ได้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ก็เนื่องจากพิษโควิดทำให้รายได้ทางบ้านไม่ดีขึ้น ทางผมเลยตัดสินใจที่จะสมัครเข้ารับราชการทหารด้วยระบบออนไลน์ ก็อยู่ข้างนอกเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีวินัยในตัวเอง พูดได้แต่ทำไม่ได้ เริ่มจากฝึกมาก็รู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนแปลงไปตรงที่ว่าตื่นเช้าขึ้น มีระเบียบวินัย จากคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยก็ออกกำลังกายทุกวันทุกเย็น จากคนที่กินเยอะ ก็กินเป็นเวลาขึ้น มีคนพาเข้านอน ก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่อยากเข้ามาเป็นทหารนะครับ ลองเข้ามาสัมผัสดูเองครับ เพราะว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ สิบปากว่าไม่เท่าเรามาสัมผัสเองครับ มาเถอะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวกองทัพบก